สวัสดีทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องManga Storyกับเรื่องราวของบลีเทพมรณะกันอีกเช่นเคยนะครับวันนี้เราจะมาพูดถึงประเด็นที่น่าสนใจเกี่ยวกับเรื่องราวของเคมปาจิแต่ละคนกันครับซึ่งเนื่องมาจากว่าเคมปาจิเนี่ยเป็นชื่อที่มีความสำคัญมากๆกับเรื่องนี้เลยนะแล้วก็มีเรื่องราวแล้วก็ประวัติศาสตร์ที่ยาวนานพอสมควรครับโดยหากจะกล่าวถึงชื่อของเคมปาจินั้นเนี่ยก็คงต้องย้อนไปในมังงะตอนที่ 104 ครับขณะที่อิจิโกะนั้นกำลังต่อสู้กับซาราคิเคมปาจิโดยยามาดะฮานาทาโร่ได้กล่าวว่าเราจะทิ้งอิจิโกะไว้แบบนั้นไม่ได้เด็ดขาดเพราะว่าคนที่ต่อสู้ด้วยนั่นก็คือซาราคิเคมปาจิแห่งหน่วยที่ 11 ยังไงล่ะเคมปาจิเนี่ยคือชื่อที่มอบให้กับคนที่ชอบการต่อสู้และสังหารศัตรูไว้มากที่สุดใน 13 หน่วยพิทักษ์และในตอนนั้นเองครับผมเราผู้อ่านนี่ก็พอจะรู้คร่าวๆนะครับว่าอ๋อไอ้คนที่มีชื่อว่าเคมปาจิเนี่ยก็คือคนที่แข็งแกร่งมากๆละมั้งแต่พออ่านมาสักพักนะครับผมเราก็ได้ทราบว่าชื่อเคมปาจินั้นเนี่ยไม่ใช่ชื่อเฉพาะของใครตั้งแต่ต้นนะครับแต่เป็นชื่อที่ส่งมอบให้แก่รุ่นต่อรุ่นเฉพาะผู้ที่แข็งแกร่งเท่านั้นโดยในมังงะตอนที่ 526 เนี่ยป้าโนฮนะได้กล่าวว่าในแต่ละยุคสมัยเนี่ยจะมีเคมปาจิได้เพียงผู้เดียวเท่านั้นมันเป็นกฎและเป็นทั้งชะตากรรมที่ไม่อาจหลีกเลี่ยงทำไมเนะหรือพยายามที่ผู้แข็งแกร่งได้พบกับผู้แข็งแกร่งคนต่อไปปลายดาบจะเบี่ยงเบนเพื่อเข่นฆ่าและบ่มเพาะผู้แข็งแกร่งคนต่อไปยังไงล่ะก็เลยกลายเป็นว่าชื่อของเคมปาจินั้นเนี่ยก็ถูกส่งต่อมาเรื่อยๆนะครับจนถึงคนที่ 11 คนล่าสุดนั่นก็คือซาราคิเคมปาจิครับแล้ววันนี้ครับผมจะพาทุกคนไปรู้จักเคมปาจิแต่ละคนที่ปรากฏตัวออกมาในเนื้อเรื่องทั้งในมังงะแล้วก็ในภาคนิยายแบบคร่าวๆนะครับว่ามีใครบ้างนะและก็ความเก่งของแต่ละคนนั้นเป็นยังไงกันบ้างถ้าพร้อมแล้วเราไปเริ่มกันที่คนแรกเลยดีกว่าครับกับเคมปาจิรุ่นที่ 1 เจ้าเก่าเจ้าเดิมอุโนะฮนะยาจิรุนั่นเองครับป้าก็คือตำนานของตำนานนะครับผมผู้ที่ทำหน้าที่หัวหน้าหน่วยที่ 11 และสร้างรูปแบบของหน่วยนี้ขึ้นมาเป็นคนแรกเลยนะครับป้าเป็นหนึ่งใน 13 หน่วยพิทักษ์รุ่นแรกที่กล่าวกันว่าแข็งแกร่งที่สุดในประวัติศาสตร์กันเลยทีเดียวนะและก่อนหน้าที่ป้าจะรับการเชื่อฝีมือจากปูยามะและได้แต่งตั้งเป็นหัวหน้าหน่วยป้าอุโนนานั้นเนี่ยไปถึงอดีตอาชญากรที่ชั่วร้ายที่สุดอย่างที่ไม่เคยมีมาก่อนในประวัติศาสตร์ของโซโซไอตี้เลยทีเดียวครับเธอได้เรียนรู้วิชาดาบทุกสำนักที่มีในใต้หล้าและเชี่ยวชาญในทุกวิถีดาบจึงตั้งชื่อให้ตนเองว่ายาจิรุซึ่งแปลว่า 8,000 สายนะครับและย้อนกลับไปสมัยที่ป้าอุโนฮนานั้นเนี่ยดำรงตำแหน่งเป็นหัวหน้าหน่วยที่ 11 และก็เป็นเคมปาจิคนแรกในสมัยนั้นนะครับเธอนี่ชื่นชอบการฆ่าฟันอย่างมากนะขนาดที่ว่าหาเขาอ้างว่าจะออกมาปราบพวกพเนจรรอบๆเมืองลูคอนเพียงเพื่อให้ตนเองนี้ออกมาจากเซเรเทเพื่อไปตามหาคู่ต่อสู้ที่แข็งแกร่งแค่นั้นครับไม่อยากจะคิดเลยนะครับว่าแต่ก่อนนี้ป้าจะซาดิสขนาดไหนนะและสุดท้ายตอนนั้นก็ได้ออกมาปราดากับซาราคิสมัยเป็นเด็กครับจนเกิดเป็นเรื่องราวการต่อสู้ที่ป้านี่ไม่มีวันลืมเลยครับและหลังจากนั้นนะครับผมเธอก็ได้วางมือจากเคมปาจิครับแล้วก็ไปรับหน้าที่หน่วย 4 หน่วยพยาบาลแทนนะป้าอุโนฮนานั้นเนี่ยเรียกได้ว่าเก่งครบเครื่องในทุกๆด้านจริงๆนะครับทั้งวิถีมารวิถีดาบมันสมองและก็ดาบความยันสุดเจ๋งอย่างมินาซึกิแต่ว่าตัวป้าเองนะครับก็ได้พูดว่าเขาน่ะแข็งแกร่งและเก่งกาจยิ่งกว่าใครเว้นแต่ซาราคิเคมปาจิครับคนต่อไปครับผมคุรุยาชิกิเคมปาจิเคมปาจิรุ่นที่ 7 ครับตัวละครที่โผล่มาในนิยาย Bleach Spirit Are Forever With You เขาเป็นเพื่อนสนิทของเคียวราคุชุนซุยนะครับผมแล้วก็เป็นที่รักของลูกน้องอย่างมากเลยนะความเก่งกาจของเขานั้นเนี่ยอยู่ในระดับแนวหน้าในตอนนั้นเลยทีเดียวครับขณะที่ว่าเคยเอาชนะวัสโตลอดผู้ซึ่งอ้างว่าเป็นแม่ทัพของบารากันลุยเซนบานได้เลยทีเดียวนะซึ่งนั่นมันก็เป็นผลงานที่ทำให้คุรุยาชิกิเนี่ยได้รับความนับถือจากลูกน้องอย่างมากครับแถมในนิยายยังบอกอีกว่าคุรุยาชิกินั้นเนี่ยเคยปฏิเสธที่จะเลื่อนขั้นเป็นหน่วยศูนย์อีกด้วยเพียงเพราะว่าเขาเนี่ยคิดว่าตัวเองเนี่ยขี้เกียจเกินกว่าจะปกป้องวังราชวิญญาณและก็ไม่เหมาะสมที่จะปกป้องวังราชวิญญาณและต้องซ่อนตัวอยู่ในมิติอื่นจนกว่าศัตรูจะเข้ามาได้เนี่ยเขาไม่ชอบครับและสิ่งที่ทำให้ลุงนั้นเก่งเวอร์วังก็น่าจะเป็นบังไคของแกครับซึ่งเป็นบังไคที่ถูกห้ามใช้ในเซเรเทกันเลยทีเดียวนะแกบังไคกากาคุไคโรมันเป็นบังไคที่ไม่สามารถควบคุมได้แล้วก็เป็นอันตรายต่อเซเรเทครับเมื่อปลดปล่อยแล้วเนี่ยมันจะเรียกขากรรไกรขนาดมหึมาขึ้นมาจากพื้นในช่วงเวลาของการอัญเชิญขากรรไกรขนาดมหึมานั้นเนี่ยมันจะมีความดุร้ายอย่างมากครับมันจะกินทุกสิ่งทุกอย่างที่อยู่ใกล้ตัวทั้งที่มีชีวิตและก็ไม่มีชีวิตมันจะบดขยี้ทุกอย่างโดยไม่สนใครเลยนะครับผมยกเว้นตัวของคุรุยาชิกิเองเท่านั้นครับโดยเหตุนี้นะครับผมมันจึงทำให้ 46 ห้องวังกลางนี่ห้ามให้คุรุยาชิกินี่ใช้ในเซเรเทแต่ทว่าตอนที่เขาดวลกับอาซาชิโร่โซยะเนี่ยเขากลับไม่ได้ใช้บังไคนี้ในการต่อสู้นั้นเลยครับแถมเขายังใช้ชิคไคของเขาเนี่ยกันลูกน้องของตัวเองออกไปจากการต่อสู้ด้วยนะอีกทั้งคุรุยาชิกิยังได้กล่าวคำพูดเท่ๆกับลูกน้องของเขาว่าทุกคนไม่ต้องห่วงตัวเขาอาจจะตายแต่ว่าเคมปาจิจะอยู่ตลอดไปเลยทำให้เขานี่พ่ายแพ้ไปอย่างน่าเสียดายครับคนต่อไปครับผมอาซาชิโร่โซยะหรือว่าอาซาชิโร่เคมปาจิเคมปาจิรุ่นที่8ครับเป็นตัวละครในภาคนิยายเช่นกันนะครับผมชายหนุ่มที่เกิดมาในตระกูลที่สูงศักดิ์แต่ว่าชะตากรรมชีวิตนั้นน่าหดหู่แล้วก็น่าสนใจอย่างมากครับโซยะนั้นได้รับนามเคมปาจิด้วยการสังหารคุรุยาชิกิเคมปาจิท่ามกลางยมทูตทั้งหน่วยในพริบตาเดียวเลยนะโดยในตอนนั้นนะครับผมขณะที่คุรุยาชิกินั่งกงเหล้ากับเคียวราคุท่ามกลางลูกน้องในหน่วยอยู่นะครับโซยะเนี่ยก็ได้ปรากฏตัวและเดินเข้ามาท้าสู้กับคุรุยาชิกิแบบงงๆเลยครับและด้วยศักดิ์ศรีความเป็นเคมปาจินะครับผมคุรุยาชิกิเนี่ยก็ต้องตอบตกลงอย่างไม่ลังเลนะทว่าในตอนนั้นเองเนี่ยเคียวราคุก็ได้เตือนคุรุยาชิกิแล้วเนี่ยว่าให้ระวังตัวหน่อยเพราะว่ามีบางอย่างที่มันน่าสงสัยอย่างมากครับแต่ทว่ามันก็ไม่ทันการนะครับผมด้วยพลังความสามารถบังไคสุดโกงของเขาแกบังไคอุโรซากุโระที่มีความสามารถในการประสานร่างตนเองล้อมรวมเข้ากับทุกสรรพสิ่งทั้งที่มีชีวิตและก็ไม่มีชีวิตและควบคุมมันทำให้เขานี่สามารถรับรู้ทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นภายในบริเวณนั้นได้ครับและก็สามารถประยุกต์มาหลอมรวมเป็นการโจมตีได้นะและเทคนิคขั้นสูงที่เขาใช้ในการจัดการคุรุยาชิกินั่นก็คือการประสานเข้ากับร่างกายของเหยื่อและทำลายมันจากภายในอย่างไรก็ตามนะครับผมการทำเช่นนี้เนี่ยดูเหมือนมันจะทำให้เขานี่เสี่ยงต่อความเสียหายอย่างมากเช่นกันครับไว้เดี๋ยวว่างๆผมจะมาทำประวัติแบบเต็มแบบละเอียดของโซยะกันครับทุกคนคนต่อไปครับผมกิกันโจโกซึเกะหรือว่ากิกันโจเคมปาจิเคมปาจิรุ่นที่10ครับเขาได้พ่ายแพ้ให้แก่ซาราคิเคมปาจิด้วยดาบเดียวนะครับคิกันโจเนี่ยเป็นชายรูปร่างใหญ่ที่มีผิวสีเข้มผมสีเข้มนะครับผมแล้วก็มีรูปร่างหน้าตาที่แบบว่าน่ากลัวนะ รายละเอียดของเขานั้นเนี่ยไม่ได้มีอะไรมากมายนะครับผมแต่ว่า Hirako Shinji เนี่ยเคยกล่าวไว้ว่ากิกันโจนั้นเนี่ยเป็นคนที่เกียจคร้านครับและก็มักจะโดดประชุมอยู่บ่อยครั้งครับแถมฮิราโกะเนี่ยยังบ่นอีกว่าทำไมต้องเอาคนสมองหมูมาเป็นหัวหน้าหน่วยด้วยวะเนี่ยส่วนพลังความสามารถของเขานั้นก็ไม่ปรากฏครับเรียกได้ว่าบทจ้างจานนะครับผมสร้างมาเพื่อให้ซาราคิฟันเท่านั้นครับและคนต่อไปนะครับผมที่สุดแห่งลูกรักว่ากันว่าเป็นเคมปาจิที่แข็งแกร่งที่สุดในประวัติศาสตร์กับซาราคิเคมปาจิเคมปาจิคนที่ 11 ครับซาราคินั้นเป็นชายที่โดดเดี่ยวไร้ญาติมิตรนะครับผมไม่มีชื่อเป็นของตัวเองเลยนะเขาเกิดและก็เติบโตในเขตซาราคิที่ 80 ที่เมืองลูคอนครับซึ่งมันเป็นเขตที่แบบว่าเลวร้ายและก็ป่าเถื่อนอย่างมากนะครับผมมีแต่อาชญากรรมนะเขาจึงใช้ชื่อเขตซาราคินี้เป็นชื่อของตัวเองไปเลยสิครับส่วนด้านพลังการต่อสู้ของซาราคินั้นเนี่ยคงไม่ต้องสาธยายอะไรให้มากนะครับผมเราก็น่าจะรู้กันอยู่แล้วนะครับผมว่าพี่แกนี่ OP ขนาดไหนนะ ขณะที่ว่าชูฮาบะราชันควินซี่เนี่ยได้ระบุให้ซาราคินั้นเนี่ยอยู่ใน1ใน 5กำลังรบพิเศษที่ต้องเฝ้าระวังในการต่อสู้และซาราคินั้นก็ถูกเลือกมาเพราะพลังในการต่อสู้ที่เกินคาดเดาได้สมัยซาราคิเข้ามาเป็นหัวหน้าหน่วยใหม่ๆเนี่ยเขาได้รับการฝึกเคนโดจากปู่ยามะด้วยนะครับแต่ทว่าการฝึกนั้นก็ต้องยุติไปนะครับผมนั่นก็เพราะว่าเขาเก่งเกินไปครับจน46ห้องวังกลางนี่เกรงว่าจะคุมไม่ได้นะกลัวจะเป็นภัยต่อเซเรเทเวอร์วังไหมล่ะครับทุกคนอีกทั้งยังมีพลังป้องกันความถึกความทนนะครับรวมไปถึงพลังกดดันวิญญาณที่มากมายมหาศาลครับซึ่งในภาคแรกๆนั้นเนี่ยซาราคิยังไม่ได้ใช้พลังที่แท้จริงเลยนะครับแต่ถึงขนาดนั้นเนี่ยเขาเองก็เป็นคนที่มีพลังกดดันวิญญาณที่มากพอสมควรครับขนาดที่ว่าเขาเนี่ยให้กองวิทยาการวิจัยเนี่ยทำผ้าปิดตาที่ดูดกลืนพลังกดดันวิญญาณของตนเองเพื่อทำให้การต่อสู้นั้นมันสนุกมากขึ้นครับและยิ่งในช่วงหลังของการต่อสู้ที่ซาราคินั้นเข้าถึงดาบฟันวิญญาณของตนเองเนี่ยกับดาบโนซาราชิแล้วนั้นเนี่ยความเก่งของเขาเนี่ยก็ยิ่งไปกันใหญ่ครับผมเรียกได้ว่าเก่งเกินจะจินตนาการได้จริงๆครับผมว่าเฮียแกนี่แหละครับผมคือเคมปาจิที่เก่งที่สุดในความคิดของผมนะเพื่อนๆแหละครับผมคิดว่าใครคือเคมปาจิที่เก่งที่สุดยังไงก็คอมเมนต์บอกผมด้านล่างได้เลยครับ ครับผมก็จบลงไปแล้วนะครับผมสำหรับ 5 เคมปาจิที่ปรากฏตัวออกมาในเรื่องทั้งในมังงะแล้วก็ในนิยายนะครับเป็นยังไงกันบ้างนะครับผมเพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไรเนี่ยก็สามารถแสดงความคิดเห็นด้านล่างได้เลยนะสุดท้ายนี้ครับผมก็ต้องขอบคุณทุกคนอย่างมากนะครับผมที่ดูมาถึงท้ายคลิปนะก่อนจากกันไปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับเพื่อจะได้เป็นกำลังใจในการทำคลิปครั้งต่อไปไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ก็สวัสดีครับ